ถ้าบ่มามือนี่นะคะ พี่น้องนะคะนกแต่แต่นะคะบินคำขอภัยนะคะผัวผู้ใดอยากเห็นของไงให้มาหาเจ้จินดา <laughs> ขอท่านะคะ พี่น้องนะ
นัดเจอกันเลยแม่นบ่ค่ะ
นัดเจอกันเลยค่ะพี่น้อง
เก็บผัวไว้
ต้องมาขอเป็นน้ำกันนะคะ พี่น้องนะคะผู้ใดบ่ถือนะคะ คือกันกับเจ้จินดาเลยนะคะ ฝากไว้กับเจ้าเมื่อนะคะ แสนยอมยอมแล้วนะคะ พี่น้องนะคะมา
ฝากไว้กับเจ้ามือป่ะเจ๊
นี่ล่ะค่ะจินดาค่ะ
แมนแสนยอมยอมแล้ว
เอามา
เอานะคะ เอามองนี่เลยนะคะ พี่น้องนะคะ มาเยี่ยมมายามนะคะ พี่น้อง มีคนเบิ่งข่อยหลายบ่นี่
หลายครับ
เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะคะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่กดไลค์บ่กดแชร์เปิดดีเด้อ นะคะ พี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอให้ถือขน้อยสามตัวตรงๆเขียนๆนะคะ พอพี่บาแล้วนะคะ เจ้าเมห้าน้อยนะคะ พี่น้องนะคะ นะคะ นะคะ วันนี้ห้าน้อยนะคะ ฟันไปเม็ดเดียวเขียนๆเลยนะคะเอากระจดให้ข่อยได้เด้อจดให้ข่อยได้เด้อข่อยจะได้บิโซ
จดนะจดนะ
อืม
อืม
วันนี้นะคะคือกับเขานะคะ พี่น้องนะคะเพราะได้ซื้อปลาทูปนนะคะ พี่น้องนะคะ วิ่งรุดไปที่สี่นะคะ ฟันไปเน้นๆเลยคือตัวเดียวเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เลขฝันนะคะ ยังไม่มีเลขทูปนะคะนะคะ นะคะ ฟันไปเน้นๆเลยนะคะศูนย์สี่หนึ่งนะคะรูดรูดรูดสี่เด้อ
ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
เพื่อนบ้านป่ะเจ๊
แมนเพื่อนบ้าน
โอ้ครับผมเพื่อนบ้านครับ
แล้วมาที่นี่แล้วที่นี่ฝันเห็นน้องเบลเนาะ
อ่า
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นน้องเบล
ครับผม
ฝันว่าน้องเบลนะโทรศัพท์มาหา
อืม
แล้วโทรศัพท์นะรับบ่ได้ แล้วได้ผิดกันกับผัว ฝันได้เลยพี่น้องคอยฝันนี่เนี่ย
อืมอืมอืม
ฝันว่าน้องเบลโทรมาบ่ได้รับโทรศัพท์ก็คือนั่งนั่งทับโทรศัพท์มันแตกค่ะพี่น้อง เลยคิดว่ารัฐบาลเวียดนามมือนี้นะคะศูนย์หนึ่งสี่นะคะ พี่น้องนะคะ ศูนย์หนึ่งสี่นะคะแต่ว่านั่งทับโทรศัพท์นี่ดากมันใหญ่ๆมันบ่แล้วมันแตกมันเลยรับบ่ได้เห็นแต่เบอร์แดงพี่วีพี่วีพี่วีอยู่ศูนย์หนึ่งสี่
อืม
แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์นี่เก้าเจ็ดห้า มันแตก
เอานำบ่เจ
แมน ห้าน้อยมือนี่
มื้อนี้วันที่เท่าใดคะ
มือนี่วันที่สี่
วันที่สี่
สี่เนาะ
วันที่สี่ฟันสี่มาเป็นล้านพี่น้องถ้าบ่มามือนี่นะคะ พี่น้องนะคะนกแต่แต่นะคะบินคำขอภัยนะคะผัวผู้ใดอยากเห็นของไงให้มาหาเจ้จินดา <laughs> ขอท่านะคะ พี่น้องนะคะ
นัดเจอกันเลยแม่นบ่ค่ะ
นัดเจอกันเลยค่ะ พี่น้อง
เก็บผัวไว้เด้อบัดนี้
โอ้ย
เก็บผัวไว้เด้อพี่น้องนะมันออกแท้ๆแล้ววันนี้นะคะ
เจจินดากินเรียบเลยเด้แม่นบ่
แม่นกินเรียบเลยนะคะ
กิน กินผัวเขาว่าติ
เอฟ ซี บอกคือเป็นตะยานแท้
มาพอพี่บ้านนะคะ ต้องตื่น นะคะ
ตัวใดก็มื้อนี้ย้ำอีกแหน่
เอานะคะ ย้ำมื้อนี้นะคะฝันเห็นน้องเบล
อืม
น้องเบลลูกอันเฮห้าผ้ารวยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นโทรศัพท์มา แล้วที่นี่เจ้าของน่ะบ่ได้รับ
อืม
เพราะว่านั่งทับโทรศัพท์เจ้าของแตกเห็นแต่เบอร์ขึ้นพี่วีพี่วีอยู่ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
แม่
เป็นห้าน้อยวันที่สี่
เป็นห้าน้อยนะคะ
ฮานอยวันที่
แล้วก็โทรศัพท์เจ้าของแตกก็เป็นเก้าเจ็ดห้าไปน้ำแน่นะคะพี่น้องนะคะห้าน้อยมันจะไม่แค่นี้นะคะสามน้อยมัดรวมนะคะนะคะถ้ามันออกแล้วนะคะบอกผัวซุ่มเจ้ามาหาข่อยเลยโหลดนะคะ <laughs> ฮะ
สี่ธันวาคม มาเฮ็ดหยังล่ะเจ้
อ่ะ
มาเฮ็ดหยัง
กันยังว่านกแต่แต่บินข้ามกอไผ่ผู้ใดอยากเห็นของใหญ่ให้ผัวเจ้ามาหาเลยคันซีบ่มามือนี้
<laughs>
มื้อนี้สี่
มื้อนี้สี่
เอาล้านเปอร์เซ็นต์บ่ค่ะโอ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพี่น้องนะคะตัวเดียวมาเป็นล้านนะคะพี่น้องนะคะสามหน่อยนะคะหน่อยพิเศษแล้วก็ฮานอยมัดฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย
้
วี ไอ พี นะคะมีแค่นี้นะคะพี่น้องนะคะนะคะ
มื้อนี้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ
วันที่สี่แม่ รัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะเอาไปเลย
เออคืออยู่
เออ
บ่พี่น้อง
ตัวใดบัดนี้เอาเลยตัวใดตัวใด
เอาเลยครับนั่นแหละครับเอามา
นะคะผู้ใดบ่มักบ่มักบ่มักก็ต้องจัดนะคะพี่น้อง
เอา
<laughs> ตัวนี้มันสำคัญเลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่มักก็ต้องจัดนะคะ
ยังไง
บ่มักก็ต้องเอา
เออ เพราะว่าอีหยังเนาะ
เออ
ตราบใดนะคะมันยังมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแล้วนะคะพี่น้องนะกูก็บ่ยอมแพ้คือกันนะคะพี่น้อง
<laughs> เข้าห้องสอบป่ะเจ๊
นี่ก็
เออฮะ
นี่ก็คือความหวังเนาะค่ะเนาะ
จะเข้าห้องสอบป่ะ
เออ บัตรบัตรเขาบอกว่า บ่มีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแล้วเขาต้องยอมแพ้มันเนาะเออนะคะ
ค่ะ
คันน้ำปฏิทินมันขึ้นมาวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเขาเตรียมพร้อมเลยนะคะพี่น้องนะคะ
ใจจดใจจ่อเลย
ใจจดใจจ่อนะคะว้าสิบ่ซื้อมันก็มาคือเก่านะคะพี่น้องนะคะความจนมันเฮ็ดเหตุเฮ็ดให้เขาเป็น
เออ
มีตัวเลขไหลมานะพี่น้องเนาะความจนมันบังคับนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าการเฮาบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์นะคะพี่น้องนะคะเฮาก็บ่มีหมองเพิ่งนะคะไปกู้ไปยืมไปมันก็บ่ให้เฮาแม่นบ่พี่น้องนะคะอาศัยว่าถือเลขอาศัยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิเมตตาเฮานะคะพี่น้องนะคะอืมเฮาถือเลขเฮาก็ไปเฮ็ดบุญนะคะถ้าผู้ใดถือเลขบ่เฮ็ดบุญก็บ่ได้อีกนะคะพี่น้องเบิดคือเก่า
ตัวใดเนาะ
ถึกเรา
ฮะ
บาทนี่คือสิเป็นตาอั่นได้เฮ็ดบุญดีแท้ตัว
ถึกเราไม่เฮ็ดบุญเด้อเจ้จินดาอันบ่ค่ะ
ฮะ
ใด
เฮ็ดบุญอยู่ไสกะสร้างคันแน่เจ้าไปเฮ็ดบุญเออบ่แม่นถือเลขแล้วอุ้ยมึงจะกินเหล้าจักขวดมื้อนี้กูสิเลี้ยงมึงเบิดพี่น้อง
เออ ให้ทำบุญเนาะ
<laughs> ถือเลขปุ๊บนะคะ ต้องกราบพระแม่ธรณีนะสาธุเด้อพระแม่ธรณีที่เมตตาลูกหลานให้ลูกหลานถือเลขและรับทรัพย์ในมื้อนี้พุ่นเด้ บ่แม่นถือปุ๊บอุ้ยกินเหล้าจักกลมมื้อนี้นะคะได้ถืองวดเดียว <laughs> เบิดแอดแลดนะครับพี่น้องนะคะมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะต้องไปเฮ็ดบุญเสริมบุญบารมีให้เจ้าของถือต่อไปนะคะมันจะเป็นจังซี่นะคะเพราะว่ามันเป็นเงินเทวดาเนาะอืมนะคะ
มันก็จำว่าเป็นบุญต่อบุญเนาะค่ะ
บุญต่อบุญนะคะจะจะไปเฮ็ดบุญอยู่ไสก็สร้างแต่ว่าให้เอิ้นซื้อเอิ้นหยัง
ค่ะ
ของเจ้าของไปนำจังซี่นะคะรัฐบาลไทยในงวดนี้นะคะเจ้จินดาฟันไปนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าฝันเนาะพี่น้องนะคะเพราะว่าข่อยกินหลายนอนหลาย ฝันว่ามีมียิ่งหิวกระตาหมากขึ้นมา มาแล้วมันนั่งเคี่ยวหมากน้ำกัน อันนี้คือความฝันนะพี่น้องเนอะนะคะ ฟังดีๆนะคะ พี่น้องนะคะอย่าบอกข่อยไปซื้อเองเนอะข่อยซื้อจนเบิดแล้ว <laughs> ให้ข่อยหัวกันเลยนะ ข่อยซื้อจนเบิดแล้วนะคะ มักกระจัดคัดกระจัดคือเก่านะคะ พี่น้องนะคะเพราะว่าเดือนนี้ มันมีสามงวดดีใจด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ต้องเตรียมตัวจ่ายค่าหวยนะคะ <laughs> วันที่หนึ่งธันวาแล้วก็วันที่สิบหกธันวาวันที่สามสิบธันวานะคะ เดือนนี้นะคะหวยออกสามครั้งค่ะพี่น้องนะคะหวยออกสามครั้งนะคะ
บ่ทนเอาเงินหรือบ่ทนเสียเงิน
บด บทนเอาเงินแล้วว่าบทนเสียเงินเท่านั้น <laughs> นะว่าสามอย่างนี่นะคะพี่น้องนะคะ เจ้าก็เจ้าว่าข่อยเว้าถือกบ่คันข่อยเว้าถือกตบมือกดไลค์ให้พร้อมนะคะ พี่น้องนะคะ
อืม
กดไลค์กดแชร์
แม่นกดไลค์กดแชร์นะคะ มาที่นี่นะคะ รัฐบาลไทยฝันเห็นไหมยิ่งหิวกระตาหมาก มาหอแล้วมาสวนเจ้จินดาเคี่ยวหมากปากแดงจึงครึ่ง อยู่เคี่ยวหมากแล้วเพิ่นเขียนเลขให้ เพิ่นเขียนเลขให้ ห้าแปดหก
ห้าแปดหกสามตัว
อือหือ แมนสามโต ห้าแปดหกบัดที่นี่ ก็เลยเคี่ยวหมากกันอีกเพิ่นเลยเขียนให้อีกเก้าหกเพิ่นเนี่ย
อืม
เพิ่นเนี่ย เขียนให้อีกเก้าหกบัดที่นี่
ห้าแปดหกกับเก้าหก
<coughs> เออ
เท่านี้บ่เจ๊
แมนเท่านี้ บัดที่นี่แล้วเพิ่นละปีนขึ้นต้นไม้พุ่นน่ะ
อืม
ไปยืนอยู่ในต้นไม้กลางกระดาษให้ข่อยเลย
เออ
ห้าแปดหกอยู่ทั้งท้องต้นไม้เฮ็ดกีดีอยู่ป้าที่ถูกเกิดมาบ่เคยเห็นต้นอันบ่เคยเห็นนั่นตัวเลขไงจังสิจักเทีย
เออ
ก็เลยเงยคอขึ้นไป เมื่อวานนี่ฝันเมื่อวานนี่เด้
ครับครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเจ้ามีฤทธิ์มีเดชอีหลีว่าซั่นว่าสิให้ว่าเจ้าสิมาให้โซ่ข่อยให้ออกห้าน้อยสามตัวตรงๆดูมื้อนี่ เมื่อวานนี่ออกห้าแปดหกให้เห็นเลย อือ
อ
อืม
หือื
มค่ะตัวนี้
อือหือ จังซี่เลยนะคะออกห้าแปดหก
สามตัวตรงเลยแม่นบ่
สามตัวตรงบ่ได้กลับพร้อม คันว่าเจ้าสิมาให้โซ่ข่อยอีหลีให้เจ้ามีฤทธิ์มีเดชให้ออกห้าน้อยให้ข่อยเห็นดูมื้อนี่ว่าซั่นเมื่อวานนี่เด้นี่ห้าแปดหกออกตรงๆก็จะไปปล่อยเลขใหญ่เลยว่าซั่นมันออกมาตรงๆก็เลยได้ไปสวดมนต์ถามเพิ่นว่า มันสิออกเลขรัฐบาลไทยบ่เพิ่นว่าออกเพิ่นน่ะ <laughs> ออกเรียบร้อยบัดนี้ก็เลยปล่อยไปเนาะในเพจเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปล่อยไปในเพจนะคะแล้วแต่คนสิซื้อแล้วแต่คนสิมักนะคะพี่น้องนะคะเออนะคะบ่จังไหนนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนมักซื้อเลขนะคะมันเลิกบ่ได้นะคะเลิกผัวยังว่าหาใหม่นะคะพี่น้องนะคะ
<laughs>
เออเพราะว่าเขาเป็นคนงามเนาะบ่บ่ลีนเนาะเออนะคะอีหยังก็อยู่กับเฮาเบิดอีหยังก็อยู่กับเฮาเบิดนะคะพี่น้องนะคะเออนะคะคอยว่าสิเลิกซื้อเลขยังไงข้อยก็เลิกบ่ได้คือเก่านะคะก็เลิกผัวยังง่ายกว่าซื้อเลขอีกเด้
ฮอดมือใจหัวใจ
อืม แม่นฮอดเมื่อกูว่าสิบ่ซื้อแล้วกูเข้าป่าเข้าดงกูยังมางูซื้อเลขคือเก่า
จ่อโลดเนาะเออ หนหวยโลด
อดบ่ได้
มันอดบ่ได้แม่พี่น้อง
ขอคาถาเลยนะเจ๊เด้อวันนี้คาถา
ฮะ
คาถารวยแหม
คาถารวย
อากระถาละด้วยบ่
เออ
เออ
จดไว้เด้อ เอฟ ซี คาถารวยของเจ้จินดานะครับผม
คุณน่ะ
ครับผม เออ
เอาเดี๋ยวก่อนขอกระถาได้ว่ากันก่อน
เว้าตามเจ้จินดารวยอย่างเดียวว่าติ
แมนเดี๋ยวนะคะบัดนี้ที่นี่น้องเอิญฝัน
เออ
น้องเอิญงวดมึงแล้วก็เข่าเลย แต่ว่ามันซื้อบ่ได้มันอันนะคะพี่น้องนะคะ
อืม
อืม
นะคะฝันนะว่ารวย รวยทั่วประเทศนะคะ
โอ
อ่
้
เลขสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดกับหกอันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามาคอยไปซื้อและเสียอันนะคะ
า
ตัวกูหาซื้อบ่ได้ได้มาสั่น
อืม
บอกลูกบอกมันเขียนให้สองตัวหนึ่งน้องเอิญว่าสองตัวแล้วมันตัวไหน
อืม
สามหก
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 แดงจริงๆอยู่
อืม
โอ้
อืม
ผู้หญิงชุดขาว
ผู้หญิงใส่ชุดขาวเขียนให้สองตัวหนึ่งมันว่าสามหกมันว่าเลขน้องเอิญฝัน
โอ้
งวดมึงเลินงวดมึงแล้วเนี่ยเพิ่นฝันกับแม่นนะคะพี่น้องนะมันสื่อบ่ได้นะ
เอินฝัน
อืม
แอมเห็นบ่พี่น้อง
เอานิ่งๆเจ๊นิ่งๆเออ เออ
ค่อยๆหัน
มึงอย่าอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ
หัน
สิงานมาดิเด้อมันนี่
หันซ้ายที หันขวาที
เหยียบไว้เหยียบไว้ตัวนี้เด้อว่าติ
อืม
หัน
เออ
หัน
อมนะโมตัดเสือเหลือ
หันนะเจ๊
อ่ะ
นังกระตัดส่งเหลือจากส่งเฮ็ดผ้าเซ็ตมือพี่น้อง
อันนี้คาถาเหรอเจ๊
อันนี้ก็ตามมารวย
เจ๊หันนี่
หันหันหัน
อ่า